พรุ่งนี้เนี่ยคุณนุ้งอิงเนี่ยสามารถเข้าไปถวายสัตย์ปฏิญาณได้หรือไม่เพราะว่า
อืม
ก็มีหลายฝ่ายมองว่าเป็นความผิดที่เกิดขึ้นจาก
อืม
เรื่องของตำแหน่งคำว่ารัฐมนตรีกับนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือความหมายเดียวกันแล้วก็เป็นการฟ้อง
ค่ะ อืม
อันเดียวกัน
ค่ะ
อาจจะไม่สามารถที่จะมาทำงานได้หรือไม่แต่ว่าในอีกฝากฝั่งหนึ่งคุณทางฝั่งเพื่อไทยเองที่คนพยายามจะเขียนขึ้นเนี่ยก็บอกว่ามันไม่มีกำหนดในรัฐธรรมนูญ
อื ม ค่ะ ค่ะ
คือไม่ได้เขียนไว้แล้วก็นายกยังไม่ได้ผิดอะไร
อืม ค่ะ
ก็ยังสามารถมาทำ
ก็พยายามหาช่องกันอยู่
ใช่กลายเป็นเรื่องที่วันนี้ต้องมาไขกันว่าตกลงแล้วคุณแพทองธารเนี่ยสามารถกลับมาทำงานกันได้ไหม
อืม ค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ มีรักษาการนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ซึ่งคือถ้าดูตามลำดับแล้วเนี่ยควรจะเป็นคุณภูมิธรรม แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการให้คุณภูมิธรรมเนี่ยได้ออกจากตำแหน่งรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกลาโหม ทีนี้พอออกไปแล้วค่ะ ก็เลยกลายเป็นคุณสุริยะในลำดับถัดไปมาเป็นรักษาการนะคะ วันนี้คุณสุริยะก็ได้ให้สัมภาษณ์อยู่หลากหลายประเด็นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการมาทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ ก็คืออธิบายเรื่องคุณภูมิธรรมก่อนว่าที่พ้นจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็เลยพ้นจากตำแหน่งรองนายกไปด้วยทั้งๆที่คุณภูมิธรรมเนี่ยเป็นรักษาการ ลำดับที่หนึ่งตัวเองหมายถึงคุณสุริยะก็เลยต้องมาปฏิบัติหน้าที่ ทีนี้หลังจากพรุ่งนี้คือวันที่สามกรกฎาคมนะคะ ตนเองทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกก็จะนำครม.ใหม่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ หลังจากถวายสัตย์ปฏิญาณเรียบร้อยทีนี้แหละค่ะคุณภูมิธรรมก็จะมาทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีแทนคุณสุริยะ คุณสุริยะบอกช่วงนี้ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ ทีนี้เรื่องเร่งด่วนเมื่อเช้าเซ็นแกรกไปเลยค่ะ ที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีให้คุณสุริยะเซ็นเอกสารลงนามมอบหมายให้คุณภูมิธรรมกลับมาปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีหลังจากถวายสัตย์ปฏิญาณ คือตอนนี้มีผู้สื่อข่าวถามคุณสุริยะว่ามีทั้งอดีตสวอดีตสส ออกมาประสานเสียงกันว่าในเมื่อศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หากนายกแพทองธารเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณอาจจะติดเรื่องขาดคุณสมบัติรัฐมนตรีนะคะอันนี้มันจะสุ่มเสี่ยงหรือเปล่าเพราะตีความกันอยู่ คุณสุริยะบอกว่าทางสำนักเลขาธิการและฝ่ายกฎหมายเข้าไปดูข้อกฎหมายชัดเจนแล้วนะคะว่าทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบและกฎหมายเพราะฉะนั้นไม่ห่วงเลยค่ะเรื่องนี้เป็นการดูภาพรวมที่กฤษฎีกาดูอย่างรอบคอบฝ่ายกฎหมายรัฐบาลดูแล้วถูกต้องแล้วนะคะผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อว่าเลขาธิการกฤษฎีกาและเลขาครม.ยืนยันแล้วใช่ไหมว่ามันไม่ผิดคุณสุริยะบอกถูกต้องนะคะแล้วจะมีการเรียกประชุมครม.นัดพิเศษหรือไม่หลังการถวายสัตย์ปฏิญาณคุณสุริยะบอกว่าก็น่าจะเป็นแบบนั้นแล้ววันนี้ค่ะเมื่อช่วงเช้า เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ตึกสันติไมตรีหลังนอกนะคะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็ไปเป็นประธานในพิธีเนื่องในโอกาสวันสถาปนาสำนักนายกรัฐมนตรีปีที่ เก้ สิบสาม นะคะ ก็นอกจากแสดงความยินดีกันแล้วก็เป็นมีการเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือร่วมบริจาคเงินเข้ากองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ
จะเรียกว่าเป็นส้มหล่นหรือไม่หรือก็อาจจะเป็น
อืม
ตำแหน่งที่ยังไม่อยากรับก็ได้นะฮะคุณสุริยะแต่ว่าเขาพยายามที่จะรีบให้คุณภูมิธรรมมาเป็นนะฮะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะเซ็นแกล็กไปแล้วเมื่อเช้าอืม
เซ็นแกลกไปแล้ว แต่มารู้เรื่องของกำหนดการเรื่องของพิธีกรรมที่จะมีการนำรัฐมนตรีใหม่เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณในวันพรุ่งนี้นะครับก็บอกมีการรายงานข่าวนะครับว่าวันที่สามกรกฎาคมเนี่ยเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับในฐานะที่เป็นรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนะครับจะมีการนำรัฐมนตรีที่ได้รับการแต่งตั้งเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตนะครับก่อนปฏิบัติหน้าที่นะฮะซึ่งจะมีตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเนี่ยสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับจะมีการแจ้งให้รัฐมนตรีใหม่ทุกท่านตรวจโควิดนะครับ อาร์ ที พี ซีอาร์
อ๋อค่ะ
ก่อนนะครับที่ตึกสันติไมตรีนะครับทำเนียบรัฐบาลและมีการถ่ายภาพเดี่ยวในเครื่องแบบปกติขาวนะครับเพื่อทำประวัติและทำบัตรประจำตัวรัฐมนตรีจากนั้นในเวลา สิบสี่นาฬิกาเนี่ยภายหลังการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นตำแหน่งใหม่เนี่ยนะครับจะทำหน้าที่มีการระบุว่าจะมีการประชุมครม.นัดพิเศษทันทีทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมครม.นัดพิเศษนะครับในเวลาบ่ายสองนะฮะเพื่อแบ่งงานรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทั้งหมดนะครับโดยคุณภูมิธรรมเนี่ยจะทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกคนที่หนึ่งนะครับหลังจากที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกและรัฐมนตรีวัฒนธรรมเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกซึ่งเชื่อว่าสื่อที่ต้องติดตามดูต้องมาดูว่า
อืม ค่ะ อืม
ในช่วงเวลาตั้งแต่แปดโมงเนี่ยจะมีคุณนุ้งอิงนานายกเนี่ยมาเพื่อจะมาไปถวายสัตย์ปฏิญาณในตำแหน่ง
อืม ใช่
รัฐมนตรีวัฒนธรรมหรือไม่ซึ่งว่าเชื่อว่าจะมีคนจับตากันพอสมควรนะครับซึ่งในส่วนของกำหนดการประชุมครม.นัดพิเศษเนี่ยก็มีการมีการเปิดเผยผ่านทางคุณจิรายุห่วงทรัพย์เช่นเดียวกันนะครับบอกว่ามีการแจ้งกำหนดการประชุมครม.นัดพิเศษนะครับครั้งที่ ยี่สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับที่ห้องประชุม ห้าศูนย์หนึ่ง ชั้น ห้า ตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลครับโดยมีคุณสุริยะนะครับจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคมนาคมรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมครับเพื่อแบ่งงานรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีแต่ในวันเดียวกันเนี่ยก็จะมีการพารัฐมนตรีหน้าใหม่ไปเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณด้วยนี่คือในส่วนที่โฆษกมีการแจ้งกำหนดการมาแต่ยังสับสนนะว่าตกลงพรุ่งนี้ใครเป็นประธานการประชุมกันแน่ระหว่างคุณสุริยะหรือคุณภูมิธรรมเพราะว่าเห็นว่ามีการเซ็นแกรกให้คุณภูมิธรรมขึ้นมาเป็นรองคนที่หนึ่งแล้วนะฮะ
อืม อืม ค่ะ ก็เห็นว่าหลังจากเข้าเฝ้าถวายสัตย์แล้วก็จะเป็นคุณภูมิธรรม แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องของการตีความเรื่องของข้อกฎหมายกันบ้าง
อืม
คือในฝากฝั่งสวหรือบางส่วนเนี่ยเขามองว่าคุณอุ๊งอิ๊งไม่น่าจะสามารถเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ได้เพราะว่าคำสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยน่าจะครอบคลุมในทุกตำแหน่งของรัฐมนตรีนะฮะแต่ว่าถ้ามาฟังในฝากฝั่งของทางรัฐบาลกันบ้างวันนี้นายชูศักดิ์
อืม อืม
ศิรินิลนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเองก็ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกันโดยยืนยันนะครับว่าคุณชูศักดิ์ยืนยันว่าคุณสมบัติของนายกอิงเนี่ยไม่มีปัญหานะเพราะว่าศาลเองเนี่ยยังไม่ได้ชี้ขาดเรื่องของการวินิจฉัยว่าพ้นตำแหน่งหรือไม่แล้วก็รวมถึงมีหลายข้อเนี่ยที่ทางรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้ดังนั้นเนี่ยเชื่อว่าคุณอุ๊งอิ๊งสามารถเข้ามาถวายสัตย์และทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมได้เดี๋ยวไปฟังเสียงมาช่วงตอนคุณชูศักดิ์เลยครับ
ค่ะ อืม
เออ <coughs> คือความเห็นของนักวิชาการความเห็นของอดีตศาลบางท่านเนี่ย บอกว่ามันเป็นคุณสมบัติเดียวกัน กับนายก เพราะนั้นก็ มันก็จะต้องอะไรหยุดเหมือนกันอะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งผมก็มองว่า ถ้าคุณไปตีความอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าคุณคุณวินิจฉัยว่า ท่านนายกเนี่ยผิดไปแล้ว ซึ่งซึ่งความจริงเนี่ยศาลยังไม่ได้วินิจฉัย ศาลเพียงแต่รับคำร้องไว้แล้วก็ให้ชี้แจง เพราะนั้นศาลยังไม่วินิจฉัยเลยว่านายกขาดคุณสมบัติอะไรหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมบัติเนี่ยมันใช้ใช้ด้วยกัน ก็ต้องถือว่าขณะนี้นายกมีคุณสมบัติเต็มที่ในแง่ของการที่ทำหน้าที่การงานในแง่ของรัฐมนตรี ไม่งั้นไม่งั้นคุณก็อะไร เท่ากับคุณคุณไปตีความว่านายกเนี่ยขาดคุณสมบัติผิดไปแล้วซึ่งไม่ใช่ครับ
แต่ว่าในส่วนของการหนึ่งหกศูนย์นะเขาก็ตีความว่าเป็นรัฐมนตรี ซึ่งนั่นก็หมายถึงนายกรัฐมนตรีที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของรัฐมนตรีวัฒนธรรมต้องหยุดด้วยหรือเปล่า
ก็ศาลศาลสั่งให้หยุดไหมล่ะ อ่าในข้อข้อที่หนึ่ง
คือแปลว่าเฉพาะตำแหน่งแล้วตำแหน่งนายกเขาไม่ได้เรื่องคุณสมบัติใช่ไหมคะ
ก็ใช่ก็ตำแหน่งนายกทีนี้เนี่ยผมผมยกตัวอย่างง่ายๆที่ผ่านมาเนี่ยศาลก็มีการให้หยุดแบบนี้บางบาง บางตำแหน่ง เป็นการชั่วคราวก็มีเห็นไหม เช่นเช่น ของ ดี เอส ไอ ที่ที่ผ่านไปเนี่ยผมรักษาการอยู่เนี่ย เขาก็สั่งมาว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ดี เอส ไอ แต่กระทรวงยุติธรรมก็ยังทำหน้าที่อยู่ ท่านทวีก็ยังทำนู่นทำนี่อยู่เหมือนกัน ครั้งนี้เนี่ยศาลไม่ได้วินิจฉัยว่าให้ ให้ให้รวมถึงตำแหน่งอื่นด้วยซึ่งไปวินิจฉัยแบบนั้นมันก็ไม่ได้ เพราะอะไรเพราะมันเกินคำขอ เกินคำร้อง
ครับในมุมของอาจารย์ชูศักดิ์ก็ตีความมาในมุมของรัฐบาลนะว่านายกเนี่ยมีอำนาจ
อืม
สามารถที่จะเข้ามาทำงานในตำแหน่งกระทรวงวัฒนธรรมได้นะครับส่วนเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าไอ้ปมจริยธรรมเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์ชูศักดิ์พูดเช่นเดียวกันบอกว่าตอนนี้กฎหมายที่มันมีอยู่มันต้องกลับไปทบทวนว่ามันมีความเป็นธรรมมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเรื่องนี้ชัดเจนคือประเด็นเรื่องของการ ใช้ประเด็นเรื่องของการซื่อสัตย์สุจริตเรื่องจริยธรรมอาจารย์ชูศักดิ์มองว่ามันเป็นเกณฑ์มาตรฐานที่ไม่แน่นอนและกลายเป็นดุลพินิจของศาลที่รับแล้วว่ากันไปก็บอกว่าจริงๆเคยเสนอให้มีการแก้รัฐธรรมนูญตรงนี้นะฮะแล้วก็พูดถึงเรื่องว่ามันสุดท้ายน่ะมันอาจจะเป็นปัญหาในระยะยาวเรื่องของรัฐธรรมนูญปราบโกงที่มาโฟกัสเรื่องของการใช้ช่องทางจริยธรรมเนี่ยยื่นถอดถอนตัวรัฐมนตรีนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ทีนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ ก็แสดงความมั่นใจนะคะ ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยสามารถเข้าประชุมครม.ได้เหมือนเดิมนะคะ ภายหลังจากที่เข้าพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเรียบร้อยในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ แล้วการตั้งข้อสังเกตว่านายกเนี่ยถูกร้องเรื่องคุณสมบัติและความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อาจจะไม่สามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมได้นะคะ คุณภูมิธรรมก็อ้างไปที่คุณชูศักดิ์นี่แหละค่ะ ในฐานะดูแลกฤษฎีกาก็ดูเรื่องกฎหมายเชื่อว่าไม่มีปัญหา ทีนี้ถ้ายังคลางแคลงใจ มีประเด็นให้กระบวนการยุติธรรมตรวจสอบได้อยู่แล้ว แต่ว่านายกเองมีภารกิจของกระทรวงวัฒนธรรม ส่วนอื่นนั้นก็ไม่ได้กระทบอะไรที่จะทำให้งานสะดุด หากท่านจะถูกวินิจฉัยว่าอย่างไรก็ไม่มีปัญหา ขอให้ทุกคนได้ทำงานและนายกก็ทำหน้าที่ในฐานะประชาชน แล้วก็หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ นอกจากนี้คุณภูมิธรรมก็ยังพูดถึง คือผู้สื่อข่าวก็ถามเนี่ยว่าถ้ามันเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองมีชื่อคุณชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตอยู่ต่อไปใช่หรือไม่ คุณภูมิธรรมบอกว่าอันนี้มันมีกระบวนการอยู่แล้ว ตั้งแต่หลังจากวันนั้นเกิดขึ้นเนี่ยเชื่อว่าน่าจะดีไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะกว่านี้ เชื่อว่าผลจะเป็นบวกนะ ก็ตอบคลุมเครืองงๆอยู่เหมือนกันตรงนี้
แต่จริงๆถ้าช่วงนี้ถ้าพี่เอจับสัญญาณทางการเมืองนะจะเห็นภาพของอาจารย์ชัยเกษมเริ่มออกมา
อืม ชัยเกษมโชว์ฟิตโชว์ฟิต
เริ่มมาโชว์ความฟิตเริ่มมีภาพในในโซเชียลภาพมากขึ้นเรื่องของการภารกิจแต่ละวันที่อาจจะมีแบบ
ค่ะ ค่ะ
การกลับมาทำงานเพราะว่าจริงๆ
อา
ท่านเป็นท่านเป็นสโตรกนะฮะก็คือเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็กลับมาฟื้นฟูล่าสุดเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าท่านเริ่มแบบกลับมาดีขึ้นแล้ว
อื ม เพราะว่าสัปดาห์ก่อนมีภาพตีกอล์ฟไง
ใช่
ใส่เสื้อเหลืองตีกอล์ฟนะ
ก็ยังเป็นไปได้ว่ายังเป็นสูตรนี้อยู่ถ้าเกิด
อืม
ดันคุณนุ้งอิงไปไม่ไหวก็ยังเหลือไพ่ใบที่
หนึ่งเดียวคนนี้ <chuckles> ที่หลงเหลืออยู่
<laughs> ใบที่สามที่หลงเหลืออยู่อ่ะแต่ว่ามีการตั้งคำถามมากมายเช่นกันเมื่อวานเราคุยคุณถาวรเสนเนียมในรายการมีการพูดถึงเรื่องการเข้าถวายสัตย์และพูดถึงเรื่องของ
ค่ะ
กรณีคุณนุ้งอิงเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยว่าเป็นได้หรือไม่ได้ซึ่ง
อืม
คำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยครอบคลุมถึงตำแหน่งนี้หรือไม่เมื่อวานคุณถาวรก็บอกว่าก็ถ้ามันมีความไม่ชัดเจนไม่คุมมันคลุมเครือเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เชื่อว่าจะมีคนไปยื่นให้มีการตีความหรือให้ทางศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยใหม่ซึ่งวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวในแง่นั้นทันทีนะครับพี่เอ
อืม ค่ะ
โดยวันนี้ครับนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์นะครับอาจารย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวันนี้เดินทางไปที่รัฐสภาครับ
ค่ะ
เดินทางไปพบกับท่านประธานรัฐสภาคือขออภัยประธานวุฒิสภาฮะคุณมงคลสุรสัจจะนะครับประธานวุฒินะฮะเพื่อมีการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อให้วินิจฉัยถอดถอนนะครับคุณแพทองธารชินวัตรที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับซึ่ง
อืม
นายแพทย์ตุลบอกว่าการที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนางสาวแพทองธารเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยต้องมีการวินิจฉัยนะครับว่านางสาวแพทองธารขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมหรือไม่และไม่สามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้หรือไม่ครับซึ่งวันนี้คุณหมอตุลจึงบอกว่าขอเสนอให้ทางสวเนี่ยจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบครับร่วมกันลงชื่อให้ทางประธานวุฒิสภายื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมของคุณแพทองธารสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่งวงเล็บสี่ มาตราประกอบ หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่ และวงเล็บห้า หรือไม่และมีการขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้คุณแพทองธารเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมไว้ก่อนจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยซึ่งก็เป็นคำร้องเดียวกันที่ยื่นตอนเรื่องตำแหน่งนายกก็
อืม
ก็มีการไปเรียกร้องให้สวลองเข้าชื่อกันใหม่
ค่ะ
ถ้าได้ถึงสามสิบหกคนเหมือนเดิมก็ดีแต่ว่ามากกว่าหนึ่งในสิบร่วมลงชื่อกันก็น่าจะเสนอได้แล้วครับก็บอกว่าตอนนี้ทางจากทางกลไกนะหมอตุลบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถพิจารณาเรื่องนี้ได้เพราะมองแล้วว่าพรรคฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลก็คงไม่ยื่นนะฮะมองว่าเรื่องนี้
อืม
ทั้งฝ่ายค้านรัฐบาลไม่ยื่นแน่นอนแต่ว่าก็อาจจะให้สวเนี่ยทำหน้าที่ในส่วนนี้นะครับบอกว่าการเข้าชื่อยื่นคำร้องจำนวนไม่น้อยกว่ายี่สิบคนหากได้ทั้งสามสิบหกคนเท่าเดิมจะยิ่งดีเลยยืนยันว่ากระบวนการนี้ทำในนามส่วนตัวด้วยนะไม่ใช่ทำในนามของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยนะฮะแล้วก็
อืม อืม
บอกว่านะฮะเรื่องนี้มัน เรียกว่าคือใครที่บอกว่าต้องไปยื่นต่อหมอตุลเดินเกมให้แล้ว
ค่ะ
เหลือที่เหลือแค่หน้าที่ของสวจะเดินเกมตามนี้หรือไม่
เปิดทาง อันนี้คือยื่นในนามนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์นะคะ
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับองค์กรใด ทีนี้องค์กรอย่างสมาชิกวุฒิสภานะคะ วันนี้นายแพทย์เปรมศักดิ์เพียรยุระ หนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาออกมามีข้อเรียกร้องให้นายกแพทองธารนั้นลาออกบอกว่าถ้ายุบสภาเนี่ยมันจะเกิดสูญญากาศแล้วอาจจะเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นเสนอลาออกนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ไม่รู้ว่านายกจะกลับมาทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ได้เมื่อไหร่ ข้าราชการก็จะเกี่ยวว่าง มันก็จะเกิดการชะงักงัน วันนี้ก็เลยออกมาแถลงซะเลยนะคะ เรียกร้องให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนั้นลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าหมอเพียรศักดิ์เปรมยุระนั้นเสนออะไรบ้าง และเหตุผลของท่านนั้นคืออะไรนะคะ คุณหมอเปรมศักดิ์บอกอย่างนี้นะคะ บอกว่า ในฐานะสวเนี่ยขอเสนอให้นายกลาออกไปเลย เพื่อเอ่อเพื่อเปิดโอกาสให้รัฐสภาได้เช็คเสียงเพื่อเลือกนายกคนใหม่ ซึ่งก็จะมีแค่สสที่จะเลือกนายกได้นะคะ ก็เชื่อว่าจะมีบุคคลที่เหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งต่อไปอีกระยะหนึ่งนะคะ ทีนี้เนี่ยข้อเสนอเกี่ยวกับการยุบสภามองว่ามันจะมีสูญญากาศมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าลองคิดดูว่ากว่ากกต.จะรับรองผลเลือกตั้ง กว่าจะเปิดสภาเลือกนายก ใช้เวลาไม่น้อยกว่า สี่ถึงหก เดือน เพราะฉะนั้นคุณหมอเปรมศักดิ์ก็มองว่ายุบสภาไม่น่าจะใช่คำตอบในสถานการณ์บ้านเมืองที่เป็นอยู่ณขณะนี้ เพราะฉะนั้นก็เสนอนายกลาออกซะเลยค่ะ
ลาออกจะดีกว่าในมุมของหมอเปรม
อืม ค่ะ
นะฮะแต่ว่ามาดูในเรื่องของประเด็นในแง่กฎหมายกันบ้างวันนี้มีนักกฎหมายหลายท่านมาวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องของคุณสมบัติของนายกอิงว่าสามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้หรือไม่นะแต่ว่ามีคนหนึ่งครับคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะฮะก็เป็นอดีตสสนะ
ค่ะ
ก็ออกมาโพสต์ข้อความเรื่องของเรื่องคุณสมบัตินี่แหละว่า
อืม
ว่าสามารถทำได้หรือไม่โดยให้ความรู้ในแง่วิชาการในแง่ของกฎหมายนะครับโดยคุณนิพิฏฐ์บอกว่าแพทองธารชินวัตรเนี่ยเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณได้หรือไม่ตั้งคำถามออกมานะฮะคุณนิพิฏฐ์บอกว่าให้ดูระยะเวลาดังนี้คือหนึ่งโปรดเกล้ารัฐมนตรีวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อที่สองกำหนดถวายสัตย์สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดังนั้นเนี่ยการเป็นรัฐมนตรีต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญก่อนเมื่อตรวจสอบแล้วไม่มีข้อห้ามจึงนำความโปรดเกล้าในกรณีนี้โปรดเกล้าแต่งตั้งมาวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแต่ในระหว่างรอการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ซึ่งคาดว่าจะเป็นวันที่สามก็เป็นวันที่สามนั่นนะฮะ
อืม
นายกถูกสั่งให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากมีปัญหาเรื่องของคุณสมบัติปัญหาว่าขณะเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณคุณแพทองธารยังมีคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีครบถ้วนหรือไม่ก็ส่วนตัวคุณนิพิฏฐ์มองว่าขณะเข้าเฝ้าถวายสัตย์คุณแพทองธารมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีแล้วถ้าไม่มีปัญหาศาลรัฐธรรมนูญจะให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่ทำไมนะครับดังนั้นคุณนิพิฏฐ์บอกว่าจึงมีความเห็นทางกฎหมายเป็นการส่วนตัวขีดเส้นมาส่วนตัวนะฮะว่าไม่ควรนำคุณแพทองธารที่ยังมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับและต่อมาคุณนิพิฏฐ์มีการโพสต์ต่อมีการตั้งคำถามต่อนะครับว่าแล้วนายกรัฐมนตรีแพทองธารจะสามารถปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้หรือไม่นะครับซึ่งประเด็นนี้นะฮะคุณนิพิฏฐ์ก็มีการไล่เรียงมาว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเนี่ยถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่ด้วยข้อกล่าวหาว่าขาดความซื่อสัตย์สุจริตและฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่และวงเล็บห้าการขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเป็นคุณสมบัติของรัฐมนตรีทุกคนนะครับไม่ใช่เป็นคุณสมบัติเฉพาะของนายกรัฐมนตรีนี่คือเน้นย้ำว่าเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยเป็นเรื่องของ
ค่ะ
รัฐมนตรีทุกคนไม่ใช่แค่ตำแหน่งนายกนะ
อืม
และเนื่องจากนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญก็ถือว่าเป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งเมื่อนายกรัฐมนตรีถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยข้อกล่าวหาว่าขาดความซื่อสัตย์และฝ่าฝืนจริยธรรมนายกเนี่ยจึงอยู่ในสภาวะที่ขาดคุณสมบัติในการเป็นรัฐมนตรีด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่คุณนิพิฏฐ์ชี้ต่างจากกรณีของศาลรัฐธรรมนูญที่สั่งให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหยุดปฏิบัติหน้าที่ครับเพราะว่าในส่วนของพลเอกประยุทธ์เนี่ย คือก็โดนเรื่องของเป็นนายกครบแปดปีหรือยังเพราะเป็นเรื่องคุณสมบัติเฉพาะตัวของนายกรัฐมนตรีเท่านั้นนะฮะเพราะนั้นเนี่ยไม่ใช่คุณสมบัติของความซื่อสัตย์หรือจริยธรรมซึ่งเป็นคุณสมบัติของทั้งนายกและทั้งรัฐมนตรีนะครับซึ่งของบิ๊กตู่เนี่ยเฉพาะตัวนายกเองนะครับว่าแปดปีของนายกมันมันเกินหรือยังนั่นเองนะฮะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นความเห็นส่วนตัวของคุณนิพิฏฐ์คือนายกแพทองธารนะครับไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้ครับและหากปฏิบัติเนี่ย จะมีปัญหาทางกฎหมายตามมาว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่เรียกว่ามีความเสี่ยงถึงเสี่ยงมากและเสี่ยงที่สุดนะฮะดังนั้นคุณนิพิฏฐ์บอกว่าการถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์แล้วก็ควรหยุดการปฏิบัติหน้าที่อย่างสิ้นเชิงทุกตำแหน่งเถอะครับอย่าไปเสี่ยงเลยนะฮะบอกว่าเตือนด้วยความหวังดีในเรื่องนี้คุณนิพิฏฐ์เตือนเอาไว้นะครับ
อืมค่ะ ค่ะ คุณเชามีขวดอีกท่านหนึ่งวันนี้โพสต์น่าสนใจนะคะ เรื่องที่ยังมีข้อกังขากันอยู่ว่านายกเนี่ยพอถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วยังสามารถเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เอ่อ ขออภัยกระทรวงวัฒนธรรมได้หรือไม่รวมถึงควรหรือไม่ที่จะเข้าไปถวายสัตย์ในวันพรุ่งนี้นะคะ ต้องไปดูคุณเชามีขวดว่าก็ต้องย้อนไปดูนะคะที่เอ่อเรื่องที่บรรดาสวเนี่ยเขายื่นไปนะคือมันมีอย่างนี้คุณก้องมันมี
ครับ
เอ่อหลักที่มาของคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญต้องดูบางช่วงบางตอนตรงนี้นะคะ ข้อกล่าวหาอันเป็นหลักแห่งที่มาของคำสั่งของศาลก็คือนางสาวแพทองธารไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่ วงเล็บห้า อันนี้เป็นเรื่องคุณสมบัติเฉพาะตัวบุคคลนะคะของผู้ที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ทีนี้ศาลเนี่ยเห็นว่าปรากฏเหตุอันสงสัยตามคำร้องคือไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงก็เลยมีคำสั่งให้นางสาวแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญย่อมผูกพันต่อสถานะความเป็นรัฐมนตรีในทุกตำแหน่งของนางสาวแพทองธารและทุกองค์กรก็เลยเตือนคุณชาวบอกผมเตือนไปที่รักษาการนายกคือคุณสุริยะต้องไม่ทำอะไรที่ขัดคำสั่งศาลมิฉะนั้นความเป็นรัฐมนตรีอาจจะถูกถอดถอนกันไปทั้งคณะนะคะ อย่าเอาคนมีตำหนิไปเข้าเฝ้าถวายสัตย์จนกว่าคนผู้นั้นจะพ้นมลทินคือถ้ายังดึงดันกอดอำนาจโดยไม่สนความชอบธรรมอันนี้อย่าโทษใครหากว่าสุดท้ายต้องไปต้องพังกันทั้งครม.นะคะอันนี้คุณเชาก็เตือนแบบแรงๆ
จริงๆก็มีหลายฝ่ายออกมาเตือนนะเพราะจริงๆตำแหน่งเก้าอี้กระทรวงวัฒนธรรมเองก็ อาจจะมีความเชื่อมโยงเล็กๆกับเรื่องของปราสาทตามแนวชายแดนด้วย
อืม
เพราะว่าเป็นอยู่ในการดูแลเหมือนกันก็มีการกังวลเหมือนกันว่าอะถ้าเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมแล้วอาจจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของพื้นที่พิพาทกันหรือไม่
อืม ค่ะ อ๋อ
จะเป็นอะไรกันหรือไม่
อืม
คือมันก็ยังมีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน อันนี้ก็
ยังมีคนไม่ไว้ใจอะพูดง่ายๆอืม
ไม่ไว้ใจนะฮะ ก็ต้องรอดูจริงๆ เขาก็เตือนแล้วว่าทำเหมือนบิ๊กตู่ก็ได้
อืม
แต่บิ๊กตู่คือไม่มาร่วมประชุมอะไรเลยนะฮะ
คือไม่มานั่งในครม. หมายถึงนั่งมาตัวเป็นๆน่ะไม่มา
ครับ
แต่ว่าไปกระทรวงกลาโหม แล้วดูเหมือนว่าประชุมครม. ช่วงนั้นที่แกถูกส่ง อ่า หยุดปฏิบัติหน้าที่อะ อาจจะมีแบบคอลหรือวิดีโอออนไลน์อะไร อันนี้ อันนี้จำไม่ค่อยได้แต่ว่า
ก็เป็นการในตำแหน่งของรัฐมนตรีกลาโหม
แต่แต่แต่ที่จำได้คือไม่ได้มานั่งในที่ประชุมครม.แบบตัวเป็นๆเลยสักครั้งเดียวนะคะ
อืม ครับ